งงไหมครับเวลาเราถ่าย vlog หรือถ่ายวิดีโอเนี่ยแล้วเสียงมันไม่ชัดใช่ไหมครับพอไปถามข้อมูลหรือหาข้อมูลเนี่ยเขาก็บอกให้ใช้ไมค์ Lavalier เนี่ยจะทำให้เสียงชัดที่สุดดีที่สุดงงไหมครับว่าไมค์ Lavalier มันคือไมค์อะไรวันนี้WhereIsSara มีคำตอบให้ครับไปชมกันครับ ไมค์ Lavalier นะครับเอาจริงๆถ้าเรียกเป็นแบบภาษาธรรมดานะก็คือไมค์หนีบปกเสื้อนั่นเองไมค์ Lavalier ก็จะเป็นลักษณะไมค์ที่เป็นหัวเล็กๆแบบนี้นะครับเป็นหัวเล็กแล้วก็มีสายต่อครับกับแจ็ค 3.5 หรือว่าเป็น TRS หรือ TRS เนี่ยก็แล้วแต่นะครับซึ่งจะเอาไปติดกับตัวหนีบเสื้อนะครับแล้วก็ลากสายเข้าไปในตัวแล้วก็ไปต่อกับมือถือหรือว่ากล้องนะครับเพื่อจะต้องการเอาเสียงเนี่ยออกไปฉะนั้นเนี่ยเสียงของไมค์ Lavalier เนี่ยมันจะอยู่ในลักษณะที่เป็นประมาณ omni ประมาณนี้นะครับซึ่งก็จะแบบรับเสียงประมาณที่ตรงนั้นเราดังนั้นนะเสียงอันอื่นที่มันเป็น ambient แทรกเข้ามาอาจจะมีน้อยมากเราก็จะได้เข้าใจว่าไมค์ Lavalier ที่เขาพูดถึงเนี่ยนี่คือไมค์หนีบปกเสื้อแบบนั้นนั่นเองนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ